ตาซอเบียร์จุ่มแล้วเบียร์ชอบสีอะไร
สีเขียวค่ะ
สีเขียวอ่ะเลือกมาหนึ่งอัน นี่เต้นเต้นเต้นเอไว้ก็ได้แบบ
เบียร์เบียร์อย่าเพิ่งเอ็งไปฝากใครอ่ะ
เอาไปฝากลูกค่ะลูก
เนอะ
ดูดิดูดิ เบียร์ได้อะไร
ดูดิว่ามันจะได้น่ารักเปล่าเต้นเต้นเต้นว้ายตา
เฮ้ยมันเหมือนมันเลยดูดิโคตรเหมือนมันอ่ะ
เออ
เออเบียร์หน่อยดูดิ อุ้ยน่ารักเลย
เออ โอ้โห จะไม่มีใครนั่งร้อนใหญ่
นี่มีรางวัลใหญ่ซ่อนอยู่เลือกกันดีนะ
นี่ เดี๋ยวต่อไปเลยไหมโอ้โห
เลือกใหม่นะ
ไม่ได้ไม่ได้หมดสิทธิ์แล้วครับ
ไม่ได้เขย่าก่อน
เออเอาเพิ่มไหม่เดี๋ยวตามเจเปิลดีกว่า
นี มาเปิ้ลเปิ้ล
มาให้เปิ้ลต่อไป
โอ้โหเปิ้ลเปิ้ลจัดอะไรเนี่ย
จัดสเตอร์ค่ะ
นี่ชุดโซ่สเตอร์นะคะทุกคนเยอะมากน้องกำลังจัดอยู่เดี๋ยวให้น้องจุ่มหารางวัลพิเศษดีกว่าชอบสีอะไรเปิ้ล
เอาสีอะไรก็เอา
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้าเลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย เอ้ย
เปิดกัน
อะไรอะ เฮ้ย นี่
กล้องอยู่ทางนี้
อ้าวทางนี้เหรอคะ
นี่เขาได้ตังค์ด้วยค่ะ
นี่แล้วก็ตัง
เห็นไหมมีคนได้แล้วนี่น่า
มันมีสีมันมันมีสีอื่นมากกว่านี้นะ
น่ารักเห็นไหมมีคนมือดีจับได้แล้วเปิ้ลเปิ้ล
ขอบคุณค่ะ
เปิ้ลได้ค่าไอติมเลยอะ ไอเบียร์ไม่ได้กินไอติมไม่เป็นไรหรอก
เออได้กินเหล้าแทน
อืม